MED CMU Podcast. Fung for Health.
ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา สวัสดีค่ะ ฟ้าธัญลักษณ์สดสวย นักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟัง for Health Podcast รายการที่จะมาพูดคุยเรื่องราวของสุขภาพ และแบ่งปันประสบการณ์จากแพทย์เฉพาะทางในสาขาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ Podcast นะคะเป็นอีกช่องทางที่คณะแพทย์มช.จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้ที่ชื่นชอบในการฟังและรักในการดูแลสุขภาพได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องในการดูแลตัวเองและคนที่คุณรักค่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆและก็ใกล้ตัวของคนในยุคนี้มากที่สุดเลยค่ะก็คือโรคต้อหินนั่นเองนะคะโรคต้อหินนะคะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่สำคัญของดวงตาที่อาจส่งผลร้ายแรงทำให้ตาบอดได้ค่ะและสิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นนะคะก็คือต้อหินไม่มีอาการเตือนล่วงหน้าไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดและหากเป็นแล้วไม่ได้รับการรักษานะคะทำให้ไม่สามารถกลับมามองเห็นได้เหมือนเดิมแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยสำคัญอย่างมากโรคนี้ต้องหมั่นตรวจเช็คสุขภาพดวงตากับจักษุแพทย์อย่างใกล้ชิดเท่านั้นเราถึงจะเตรียมรับมือได้อย่างทันท่วงทีนะคะสำหรับโรคนี้เป็นยังไงเราสามารถป้องกันได้ไหมแล้วอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้จริงหรือเปล่าผู้ที่จะมาให้ความกระจ่างกับเราในเรื่องนี้นะคะท่านก็นั่งอยู่ตรงนี้กับดิฉันแล้วค่ะขอต้อนรับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงลินดาหรรษภิญโญอาจารย์ประจำภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอยากให้คุณหมอเล่าให้พวกเราฟังค่ะถึงเรื่องของโรคต้อหินเนี่ยลักษณะอาการเป็นยังไงบ้างคะ
โรคต้อหินก็คือเป็นกลุ่มโรคนะคะของเส้นประสาทตานะคะ
ค่ะ
ทำให้เกิด มีการตามัวนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงของขั้วประสาทตา แล้วก็นำไปสู่ลานสายตาที่ผิดปกติ
ค่ะ
ถ้าเป็นมากๆแล้วก็สามารถทำให้ตาบอดได้ ก็คือมองไม่เห็นเลยนะคะ
อันตรายถึงขั้นตาบอดได้เลย
ตาบอดเลยค่ะค่ะ แล้วก็เป็นสาเหตุอันดับหนึ่งเลยค่ะที่ทำให้ตาบอดถาวรนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าตาบอดไม่ถาวร แปลว่า
มีโอกาสกลับมามองเห็นนะคะ
ใช่ก็คืออันดับหนึ่งจะเป็นต้อกระจก
อ๋อ
ต้อกระจกเป็นโรคที่รักษาได้ คือเลนตาที่ขุ่นแล้วทำให้คนไข้มองไม่เห็นหรือว่าตาบอด
ค่ะ
การรักษาไม่ยากนะคะ เราก็เอาเลนตาที่ขุ่นออก
ค่ะ
แล้วก็ใส่เลนเทียมเข้าไป
ค่ะ
ซึ่งเราก็จะรู้จักในทั่วไปก็คือลอกต้อกระจก แล้วก็ใส่เลนเทียม อันนี้ก็คือการวิธีแก้ไขตาบอดจากต้อกระจก
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราสามารถรักษาได้
ค่ะ
หลังผ่าตัดคนไข้ก็มีการมองเห็นที่ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
แต่ต้อหินต่างกันนะคะ ถ้าต้อหินถึงขั้นมองไม่เห็นแล้วหรือว่าตาบอดแล้วเนี่ย
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะรักษาให้กลับมามองเห็นเหมือนเดิมได้ เราถึงเรียกว่าเป็นตาบอดถาวร
อื
นะคะ ก็เป็นโรคที่ค่อนข้างรุนแรงนิดนึง
ม
ไม่ว่าเราจะรักษาด้วยยาหรือผ่าตัดหรือเลเซอร์
ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะเอาการมองเห็นกลับมาได้
ก็ไม่มีทางแก้ไขกลับมาได้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นโรคที่ หมอตาค่อนข้างตระหนักอะค่ะ
โชคดีของผู้ฟังนะคะวันนี้เราได้มาฟังข้อมูลที่สำคัญมากๆเลยนะคะต้อหินสามารถ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ตาบอดได้เลยนะอันตรายถึงขั้นหาทางแก้ไขไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตาบอดถาวรค่ะ
ค่ะ แล้วสาเหตุล่ะคะคุณหมอคะสาเหตุอะไรที่ทำให้เป็นโรคต้อหินได้บ้างคะ
ค่ะ จริงสาเหตุหลักๆเลยก็คืออายุที่มากขึ้น
อืม
ค่ะ ต้อหินมีหลายชนิดนะคะ ชนิดปฐมภูมิก็คือไม่ทราบสาเหตุ ก็คือมักจะเกิดจากอายุที่มากขึ้น
ค่ะ
ทำให้มีการเสื่อมของร่างกาย แล้วก็มีการเสื่อมของมุมตาบริเวณที่จะระบายน้ำออกจากลูกตา ระบายน้อยลง
ค่ะ
พอระบายน้อยลงมันก็จะทำให้ความดันลูกตาสูงขึ้น
อ
พอความดันืลูกตาสูงขึ้นเนี่ย
ม
เราก็ นึกภาพเหมือนคล้ายๆลูกบอลอันนึง
ค่ะ
เราก็มีน้ำอยู่ข้างในแต่ระบายออกมาไม่ได้ ในลูกตาเราจะมีการสร้างน้ำตลอดเวลา สร้างแต่ว่าออกได้น้อยใช่สร้างเท่าเดิมออกได้น้อยลง
ไม่ได้ อ๋อ
น้ำก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ลูกบอลนั้นมันก็จะตึงใช่ไหมคะ มีน้ำอัดอยู่ข้างในค่ะ
ๆค่ะ
มันก็อาจจะเป็นที่มาที่เราเรียกว่าต้อหิน ก็คือมันแข็ง ลูกตานั้นจะแข็ง
ค่ะ
ใช่ ก็คือความดันตาจะสูงขึ้น นอกจากอายุที่มากขึ้น ก็จะมีเรื่องของพันธุกรรมนะคะเกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ
มียาบางตัวก็อาจจะทำให้เกิดต้อหินได้ หรือว่าอุบัติเหตุทางตา โรคบางอย่างที่ทำให้เป็นต้อหินที่เกิดจากโรคตาเดิมนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นเบาหวานขึ้นตาค่ะ ก็ทำให้เกิดต้อหินได้ ค่ะ
อืมอันตรายมากเลยนะคะ
อันตรายค่ะ
พอเราทราบถึงสาเหตุแล้วนะคะคุณหมอคะแล้วแบบนี้ ด้วยความที่อายุที่เพิ่มมากขึ้นน่ะเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงอายุที่เพิ่มมากขึ้นได้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วอายุน้อยๆล่ะคะมีความเสี่ยงไหมคะ
ก็คือถ้าอายุน้อยเนี่ยก็จะมีในกลุ่มเราเรียกว่าต้อหิน ที่เกิดในเด็กเล็กนะคะ ก็คือเกิดมาแล้วก็เป็นเลยก็มีนะคะแต่พวกนี้เราสามารถส่วนใหญ่ก็จะ
โอ้ ค่ะ
ตรวจร่างกายก็จะพอจะบอกได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นต้อหินในผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ลูกตาเรามักจะปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ตรวจร่างกายเราก็จะไม่ทราบ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โฮไม่ตรวจ
อันนี้ก็จะเป็นเราเรียกว่าภัยเงียบ
ค่ะ
ก็คือเราอาจจะเป็นแล้ว แต่ว่าเราไม่มีอาการ ถ้าเราไม่มาพบแพทย์เราก็จะไม่ทราบเลย อันนี้อันตรายค่ะ
โอ้สังเกตตัวเองแทบไม่ได้เลยเหรอคะคุณหมอคะ
ถูกค่ะ ถูกต้องค่ะ ก็คือ 80-90% ของคนไข้ต้อหิน แม้ว่าเราเป็นแล้วเนี่ย ยังก็จะไม่มีอาการ น่ากลัวมาก
เข้าใจคำว่าเป็นภัยเงียบ
ใช่ค่ะเราเรียกว่าภัยเงียบ
เงียบจริงๆค่ะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเราปล่อยให้มีอาการตามัวแล้วเนี่ย ค่อยมาพบแพทย์เนี่ย
ค่ะ
มักจะเป็นต้อหินชนิดรุนแรงแล้ว
โอ
เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนที่เราเกริ่นไปเบื้องต้นว่าเรารักษาไม่ได้ใช่ไหมคะ
้
เพราะฉะนั้นก็คือตามัวไปแล้ว
ค่ะ
เราไม่สามารถที่จะรักษายังไงให้ตามัวนั้นหาย
อืม
แต่ก็ป้องกันได้นะคะ ถ้าเราตรวจร่างกายประจำปีทุกปี
ค่ะ
ถ้าเราตรวจเจอว่าเราเป็นต้อหินแต่เนิ่นๆ เราก็สามารถที่รักษาเพื่อให้หยุดหรือชะลอโรคได้ค่ะ
ค่ะ
ไม่นำไปสู่ตาบอดในอนาคตค่ะ
ค่ะคุณหมอคะแล้วแบบนี้พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนยุคใหม่มีผลหรือทำให้เกิดความเสี่ยงที่เพิ่มมากขึ้นไหมอย่างการที่ติดหน้าจอตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเด็กๆที่เรียนออนไลน์หลายกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะมีภาวะสะสมอะไรไหมคะ
คำถามนี้ยอดฮิตเลยค่ะ มีแต่คนชอบถามนะว่ายุคนี้ใช้สายตาเยอะใช้คอมเยอะเรียนออนไลน์มีโอกาสทำให้เกิดต้อหินเพิ่มขึ้นไหม
ค่ะ
คำตอบคือไม่มีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เบาใจลงไปนิดหนึ่ง <chuckles> ค่ะ
เบาใจนิดนึงค่ะ แต่ว่าการใช้สายตาเยอะๆ ส่วนใหญ่มักจะเป็นกลุ่มของผิวตา เช่นตาแห้ง อาจจะทำให้ตาอักเสบง่ายขึ้น
ค่ะ
ตาแห้ง คนไข้ก็จะมีเรื่องของเคืองตา แล้วอาจจะมีตามัวตามมานะคะ
อื
แต่ส่วนของต้อหินไม่มีผลนะคะ
ม
แต่ว่าอันนึงที่หมออยากจะเน้นก็คือ
ค่ะ
ยาบางตัวทำให้เกิดต้อหินได้นะคะ โดยเฉพาะยาหยอด ซึ่งเราสามารถที่จะหาซื้อในร้านขายยาได้
ค่ะ
บางคน มีอาการเคืองตา ซื้อยาแก้อักเสบ คือไม่มีเวลามาหาหมอก็ไปร้านขายยา ซื้อยาแก้อักเสบมาหยอดก่อน
ค่ะ อ๋อ
แล้วถ้าหยอดแล้วดีขึ้น แต่ว่าเป็นโรคที่มันจำเป็นจะต้องหยอดต่อเนื่องในบางรายนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่ได้ไปพบจักษุแพทย์ เราก็อีกเดือนนึงเริ่มเป็นอีกก็ไปซื้ออีก อีกเดือนนึงก็ไปซื้ออีกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ซึ่งยาตัวนี้เราเรียกว่าสเตียรอยด์นะคะตัวนี้ก็จะทำให้เกิดต้อหินได้
ค่ะ
ซึ่งอันตรายมากค่ะ
ซึ่งถึงแม้ว่าอาการเริ่มต้นของผู้ป่วยรายนั้นน่ะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับการนำมาสู่ต้อหินแต่แรกอาจจะเกิดจากการตาอักเสบใช่ไหมคะแล้วก็ไปซื้อยาหยอดเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของตาอักเสบ หรือว่าใส่คอนแทคเลนส์แล้วไม่สบายตา อาจจะมีการแพ้อะไร
ติดเชื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคุณหมอคะ
หรือว่าจะเป็นภูมิแพ้ขึ้นตาค่ะ
อ๋อ
ก็ไปซื้อยามาหยอดเองค่ะ
เราใช้ยาในระยะยาวโอ้โฮ
ยาว บางทีเขาอาจจะคิดว่าสั้น แต่ว่ามันใช้ทุกเดือนทุกเดือนสะสมไปเรื่อยๆ ก็ทำให้เกิดภาวะต้อหินได้ ซึ่งอันตราย
ซึ่ง
แล้วแม้ว่าเราเป็นแล้วอย่างที่เกริ่นไว้นะคะ แม้ว่าเราเป็นแล้วเราก็ไม่มีอาการค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเจอหมออีกทีตอนที่ตามัวแล้ว อันนี้หมอเองก็เจอกับตัวเองหลายเคสเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น
ค่ะ
ล่าสุดก็จะเป็นคนไข้ที่ใส่คอนแทคเลนส์แล้วเขาเคืองตาเขาก็ไปซื้อยาหยอดแล้วสุดท้ายเนี่ยตาก็มัวขึ้น
ค่ะ ค่ะ อืม
เรื่อยๆแล้วไปเปลี่ยนคอนแทคเลนส์ก็ไม่สามารถแก้ไขได้ตัวเขาเองคิดว่ามันน่าจะเป็นสายตาสั้นที่เพิ่มขึ้นหรือเปล่าก็ไปเปลี่ยนคอนแทคเลนส์ไปวัดแว่นก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เขาก็เลยทางร้านแว่นก็แนะนำให้มาตรวจก่อนตรวจกับจักษุแพทย์ก่อนว่าเอ๊ะทำไมถึงมองไม่เห็นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พอตรวจแล้วก็เป็นโรคต้อหินชนิดรุนแรงเลยค่ะ
โอ้โฮ
มองเห็นแต่มือลางๆค่ะอันนี้ก็น่าเสียดายเพราะว่าอายุก็ยังน้อยแหละค่ะอายุ30 กว่าเอง
เพราะฉะนั้น อ๋อเพราะฉะนั้นอายุนี่แทบจะ ไม่ใช่ตัวตัดสินนะว่าคุณจะเป็นโรคต้อหิน
ใช่ค่ะ
อยู่ที่พฤติกรรมการใช้ดวงตาด้วยล่ะค่ะคุณหมอคะ
ถูกค่ะส่วนต้อหินชนิดที่เกิดจากอายุที่มากขึ้นที่เมื่อกี้บอกการเสื่อมของร่างกายการเสื่อมของบริเวณดวงตาที่ทำให้ระบายน้ำได้น้อยลงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าอายุมากขึ้นก็จะมีโอกาสเป็นมากขึ้นปัจจุบันนี้เราก็แนะนำถ้าอายุ40ปีขึ้นไปก็แนะนำให้ตรวจตาทุกปีนะคะเพื่อคัดกรองต้อหินเป็นหลัก
อายุ40ปีขึ้นไปควรเริ่ม
ใช่ แนะนำให้ตรวจใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเรามีพันธุกรรมอย่างเช่นญาติสายตรงเป็นหรือว่าเคยมีประวัติอุบัติเหตุของดวงตานะคะหรือว่ามีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานซึ่งเมื่อกี้บอกแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้อหินบางชนิดเกิดจากเบาหวานขึ้นตาค่ะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องรอถึง40ปีก็สามารถตรวจได้เลย
อืมคุณหมอเล่าให้เราฟังแบบนี้แล้วนะคะเราป้องกันได้ไหมคะคุณหมอคะไม่ให้เป็นโรคต้อหิน
นะคะค่ะ ต้องดูว่าถ้าเป็นต้อหินที่เกิดจากยาสเตียรอยด์ที่เมื่อกี้หมอเกริ่น
ค่ะ
อันนั้นก็คือวิธีป้องกันง่ายๆก็คือไม่แนะนำซื้อยาหยอดเองใช่ไหมคะถ้ามีอาการก็แนะนำให้พบจักษุแพทย์คือยาสเตียรอยด์จริงๆมันก็มีข้อดีของมันนะคะแต่ถ้าเราใช้ผิดวิธีโดยที่ไม่ได้ติดตามความดันลูกตาเนี่ยมันก็อันตรายค่อนข้างเยอะเลยค่ะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นต้อหินแล้วมันคือตาบอดถาวร
อืมค่ะ ค่ะ อื ม อื
ค่ะ
ม
อันนี้คือการป้องกันที่ง่ายที่สุดนะคะแล้วก็อันที่สองก็คือถ้าเรามีโรคประจำตัวอย่างเช่นเบาหวานก็ต้องตรวจตาใช่ไหมคะเพื่อ
ค่ะ
รักษาถ้าสมมติว่าเรามีเบาหวานขึ้นตาเราก็รักษาแต่เนิ่นๆมันจะไม่นำไปสู่ต้อหินค่ะ
ค่ะ
ส่วนต้อหินที่เจอบ่อยสุดที่เกิดจากอายุที่มากขึ้นอันนี้จะไม่มีการป้องกันนะคะ
ค่ะ อืม
เพราะมันเหมือนเป็นการเสื่อมของร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราสามารถป้องกันตาบอดได้
อ๋อ
โดยที่เราตรวจคัดกรองทุกปีถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นต้อหินแล้วเราก็จะสามารถที่จะรักษาแต่เนิ่นๆใช่ไหมคะไม่ให้มัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นมากขึ้นคือชะลอได้ค่ะ
อืม ค่ะ
แม้ว่าต้อหินรักษาไม่หายแต่เราสามารถที่จะรักษาเพื่อชะลอป้องกันตาบอดได้ถ้าเราเจอกันแต่เนิ่นๆ
อื ม
เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้มาคัดกรองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆมันก็มีการรณรงค์ตลอด
ทุกๆปีเรา
ทั้งทุกๆปีค่ะเราจะมี
ค่ะ
วันต้อหินโลก
ค่ะเคยได้ยินถึงความสัมพันธ์ของวันต้อหินโลกนะหลายคน่ก็พยายามจะจัดกิจกรรมนี้เพื่อให้ทุกคนตระหนักก่อนที่จะสายเกินไปนะคะต้อหินเนี่ยอันตรายถึงขั้นตาบอดเลยนะรุนแรงมากๆอย่างที่คุณหมอพูดอายุน้อยเองก็มีความเสี่ยง
ค่ะ เคยได้ยินใช่ ใช ใช่ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ใช่
ทุกอย่างอยู่ที่พฤติกรรมที่เราใช้งาน
ใช่
ดวงตาด้วย
ใช่ ถ้าเราเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
หมอก็แนะนำว่าควรจะมาตรวจ เพราะว่าอุบัติเหตุบางอย่างก็ทำให้เกิดต้อหินตามมาได้
ค่ะ
ถ้าเราละเลย เราก็จะมาอีกทีตอนที่ตามัวแล้ว เป็นต้อหินรุนแรงแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ เป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆเลยค่ะคุณหมอคะเรามองเหมือนว่าอายุเยอะๆแล้วถึงจะ
ค่ะ
เป็นโรคนี้แหละถ้าเกิดวันหนึ่งจะเกิดขึ้นก็อายุเยอะแล้วแต่พอฟังคุณหมอพูดพฤติกรรมการใช้ดวงตาของเราแล้วก็การที่เราเลือกซื้อยา
ใช่ค่ะ อันนี้เน้นสำคัญมากค่ะ
ที่ร้านขายยา
เพราะว่าเจอหลายรายแล้วค่ะ
เคยเป็นค่ะคุณหมอคะยอมรับเลยตัวเองนี่แหละค่ะตอนที่ตาอักเสบด้วยคอนแทคเลนส์นะเราคิดว่าการไปซื้อยาที่ร้านขายยาที่เราเคยหยอดตัวเนี้ยแล้วแป๊บเดียวคือความอักเสบมันลดลงเลยวันสองวันเรารู้สึกว่าโอ้โอเคกลับมาดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมีโอกาสได้อ่านเจอบทความนะคะแล้วเขาบอกว่ายาที่เราหยอดเนี่ยใช้ต่อเนื่องเรื่อยๆในระยะยาวนำไปสู่การเป็นโรคต้อหินได้
ใช่ ต่อเนื่องใช่ใช่ ใช่
โอ้
จริงๆก็อาจไม่ใช่ยาทุกตัวนะคะอยากจะให้
ค่ะ
ประชาชนท่องไว้เลยค่ะ ก็คือกลุ่มยาสเตียรอยด์ ถ้าเราจะไปร้านขายยาจริง สมมติว่ามันไม่ว่างจริงๆ ไม่สะดวกจริงๆเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะต้องถามนิดนึงว่ายาที่ ร้านขายยาจ่ายให้เราเนี่ยมีสเตียรอยด์ร่วมด้วยหรือเปล่า
อื
แต่ถ้าไม่มีหมอคิดว่าอาจจะหยอด
ม
ไปก่อนได้ค่ะ แล้วก็หมอก็เชื่อว่าหลายคนก็คงไม่ได้ถามค่ะว่าเป็นยาอะไรใช่ไหมคะ
มันเหมาะค่ะ ใช่ค่ะความรู้ใหม่เช่นกันค่ะคุณหมอคะ
ค่ะ
ว่าเวลาไปร้านขายยาถึงเวลาที่เราฉุกเฉินที่ว่าเพิ่งเป็นมาปีนี้เป็นครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
ไปซื้อยาก็ถามสักหน่อย
ใช่
ค่ะส่วนถ้าไม่ดีขึ้นมาพบจักษุแพทย์ดีกว่านะคะ
ใช่ ใช่แนะนำค่ะ
อย่ากลัวการพบคุณหมอนะคะ <chuckles> สำคัญมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สุดท้ายนี้ค่ะคุณหมอมีอะไรจะฝากถึงผู้ฟังที่กำลังฟังพอดแคสต์อยู่บ้างคะ
ก็ หมอเองคิดว่าต้อหินเนี่ยเป็นโรคที่อันตรายนะคะ
ค่ะ
แม้กระทั่งการรักษาจริงๆก็รักษายาก ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหินอีกความหมายหนึ่งก็คือเป็นโรคที่หินนะคะ รักษายาก
ค่ะ
แต่ก็ป้องกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือขอรณรงค์ไม่ต้องรอถึงวันต้อหินโลกก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะถ้ามีเวลาอายุ
ค่ะ
40 ปีขึ้นไป หรือว่ามีความเสี่ยง จริงๆความเสี่ยงนอกจากที่หมอพูดไปแล้วมีอีก 2 อันที่หมอลืมพูดไปก็คือเรื่องของสายตาสั้น
ค่ะ
มากและสายตายาวมาก
อื
ในกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะเกิดต้อหินได้มากกว่าประชาชนทั่วไป
ม
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีกลุ่มเสี่ยงหรือว่าอายุ 40 ปีขึ้นไป แนะนำให้ตรวจคัดกรองเรื่องของต้อหินค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากว่า ถ้าเราตรวจเจอแต่เนิ่นๆ เรารักษาแต่เนิ่นๆ หมอตาเราสามารถที่จะชะลอโรคไม่ให้นำไปสู่ตาบอด
ค่ะ
ในอนาคตได้ แต่ถ้าคนไข้ ไม่มาตรวจเลยนะคะชะล่าใจ
ค่ะ
จนกระทั่งตามัวเยอะๆแล้วถึงมาหาหมอเนี่ยถ้าเกิดจากต้อหินก็มักจะเป็นต้อหินที่รุนแรงใช่ไหมคะอันนี้หมอก็จะเครียดเหมือนกันนะคะไม่ใช่คนไข้
อื ม
เครียดอย่างเดียวคุณหมอก็จะเครียดเหมือนกันเนื่องจากว่ามันรักษาไม่หายค่ะ
โอ้โฮ
ก็ฝากไว้ว่าให้มาตรวจตาเหมือนเราตรวจสุขภาพประจำปีอะค่ะค่ะ
ค่ะโรคนี้น่ากลัวจริงๆค่ะสำหรับโรคต้อหินนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยในเบื้องต้นผู้ป่วยมักจะไม่มีอาการแสดงใดๆเลยค่ะทำให้เราไม่ทราบว่าตนเองเนี่ยกำลังเป็นต้อหินและการตรวจพบได้ในระยะแรกๆเนี่ยไม่ปรากฏนะคะจนกระทั่งมีอาการตามัวค่ะซึ่งนำไปสู่โอ้โหระยะที่รุนแรงแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาหมดแล้วค่ะต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงลินดาหรรษภิญโญอาจารย์ประจำภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และที่สำคัญนะคะต้องขอขอบคุณผู้ฟังที่อยู่ด้วยกันตรงนี้นอกจากนี้ทุกท่านยังสามารถติดตามข่าวสารของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้อีกหลากหลายช่องทางค่ะไม่ว่าจะเป็นบนเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter Instagram Blockdit เพียงพิมพ์คำที่ช่องค้นหาว่า MED CMU MED CMU เพียงเท่านี้ค่ะก็จะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพและการดูแลตัวเองอีกมากมายเลยค่ะ วันนี้เวลาหมดแล้วดิฉันฟ้าธัญลักษณ์สดสวยนักประชาสัมพันธ์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ต้องลาทุกท่านไปก่อนครั้งหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันต่อนะคะสวัสดีค่ะ
MED CMU Podcast. Fung for Health.
เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มได้จากตัวเรา